อ้าวผิดเพลง เฮ้ยเร็วๆหน่อยดิ <coughs> ครับตอนนี้ผ่านมา2วันแล้ว คะแนน Forget ก็ไม่ได้ปล่อยทิ้งเราใช้ไปหลายรอบนะฮะ คือว่าตอนนี้เกิดอาการอะไรนะฮะ เราคงจะถ่ายหลาย part ฮะ part ละประมาณ5นาทีนะครับ เราจะลงพรวดๆเลยครับ ติดตามดูกันเองนะครับ ตอนนี้เราอย่าเพิ่งเปิดครับเพราะมันไม่มีอะไรสถานการณ์แน่นอนถ้าคุณจำได้ว่า part ที่แล้วมันมีอะไรมั่ง แต่ที่เรารู้ครับเปลืองของเยอะครับตอนนี้เราได้8นะครับ สำรวจนครครับแน่นอนครับ เราได้สำรวจไปแล้ว <laughs> ยินดีด้วย พอผมเข้าไปก็จะ เฮ้ยเร็วๆนี่ครับได้แล้วครับ เราสำรวจนครแล้วแหมแจกแต่สมบัติไม่รู้จะแจกยังไงฮะ ตอนนี้ครับผลิต โรงงานจาก5ยุคของท่านหรือ5ยุคก่อนหน้าครับ พอดีเรามียุคล่าในคมครับ เราผลิตรอไว้เลยครับ มันเขาบอกว่าแค่ผลิตเฉยๆนะครับ ไม่ได้สั่งว่าให้ผลิต เท่าไหร่นะฮะเราเก็บ5นี้ก่อนครับ โอเคครับได้บวกมาเลย โอเคแล้วเราผ่าน quest ไปอย่างง่ายดายมาก โอ้ my god เพชร20ค้นคว้าเทคโนโลยีครับ ไม่เป็นไรครับพอดีผมทำค้างไว้อยู่แล้วครับ คือไงวะ โอเคครับ เราอาจจะทำ quest ไม่หมดนะอาจจะเหลืออยู่ 2-3 quest ครับผม คิดไม่ผิดนะครับ ตอนนี้เราก็รอก่อนครับ โอเคครับเหลืออีก3ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย จะแลกเลยเหรอ มาเร็วไล่ ปัญหาคือน้ำมันดินมันไม่มีขายเลยบอกตรง โอเคครับเราได้แล้วครับ จริงๆผมก็จะเอาบ้านชนบทให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าจะได้ไปแทนในบ้านขาวๆอ่ะ โอ้นี่แหละ คือคงนั่งเกลียดหน้าดูครับ โอ้นี่ก็ว่างมากครับ คือผมไม่ว่างอะไรมากนะให้ขายให้-3หน่วย ปัญหาตลอดเลยครับ คือเราเก็บตังค์ไว้ก่อนฮะเฮ้ยเร็วๆดิ40โอเคน่าจะพอแล้วครับ ศาลเจ้านี่หว่า เก็บ2หลังไปอ่ะ ลบ3หน่วยครับ เราก็ต้องเข้าไปที่ จัดการฮะ จัดการกองทัพนะฮะ โอ้โห แล้วมันมีอะไรให้น่าลบไหมเนี่ย ไอ้ อันนี้อะไรเนี่ย มันขายไปอย่างละอันแล้วกันนะ ลบ1อันไปแล้วนะฮะ ตัวดาบศิลาซุ่มเอาสุ่ม <laughs> เรียกว่าสุ่มเอาครับ ไปลบอย่างละอันนะครับ แล้วก็ปืนใหญ่ ไม่เอา ไม่เอาปืนใหญ่ ไม่เอา ลบ ไม่ติ่มจะลบทำเป็ดเลย โอเคครับปืนสนาม เราได้แล้วครับ ไปที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย 9แล้วมั้ง ครับ ตอนนี้เวที่9ครับ เวที่10น่าจะ ครับ อันนี้แหละปัญหากูเลยครับ งั้นไว้ part 2นะฮะ เดี๋ยวทำต่อครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่แผนที่นะครับ